เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เอาคืนมานะ
หน้าตาก็ดีแต่นิสัยนี่ใช้ไม่ได้เลยนะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ขอตังค์หน่อยจ้า
ป้าแจงอีกแล้วนะ
ป้าไม่มีที่ไปหรอกต้องหาเงินให้มันด้วย
วันนี้แกหาให้ฉันได้ไม่ครบแกโดนดีแน่
คนสมัยนี้ก็แปลกเนาะ คนดีคนเลวก็แยกกันไม่ออก เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เอาคืนมานะ เอาคืนมา เฮ้ย เห็นไหมมันร่วงหมดเลย อยากกินทำไมไม่บอก ฉันยังมีอีก ฉันเอาให้อีกได้ แบบเนี้ยมันเรียกว่าหัวขโมยนะรู้หรือเปล่า
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ทำบ้าอะไรของนายนะจะ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
นี่
ช่วยด้วย
ทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเอาเศษกระดูกเนี่ยให้ผู้ชายจรจัดคนนี้เขากิน หน้าตาก็ดีแต่นิสัยนี่ใช้ไม่ได้เลยนะถ้าจะให้แบบเนี้ยไม่ต้องให้ซะยังจะดีกว่าเศษกระดูกแบบเนี้ยเขาให้ไว้สำหรับหมาเท่านั้นแหละอ๋อ บางทีอ่ะหมามันก็ยังไม่กินเลยด้วยซ้ำ
แต่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณ
คุณครับ ผมหิวมากเลยอ่ะผมไม่มีตังค์ซื้อข้าวมาหลายวันแล้วอ่ะ ตอนนี้ผมหิวมากเลยครับช่วยผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะคุณถ้าใครไม่ช่วยอ่ะเดี๋ยวฉันช่วยคุณเอง อ่ะนี่ค่ะคุณไว้ซื้อข้าวกินนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณผู้หญิงมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
คนสมัยนี้ก็แปลกเนาะรู้หน้าไม่รู้ใจ บางคนก็เหมือนกัน คนดีคนเลวก็แยกกันไม่ออก
นี่หนังหน้าจืดแกว่าใครยะกลับมาคุยกันเดี๋ยวนี้เลยนะหนังหน้าจืด
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
นี่ป้าแจง ฉันขอโทษนะวันนี้หาได้เท่านี้แหละเพราะว่าคนแถวเนี้ยน้อยมากๆเลยอ่ะ
วันนี้ต้องโดนดีอีกแน่เลยอะช็อป
ฉันเองก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วอ่ะฉันก็เพิ่งตกงานโรงงานมันก็ดันมาปิดตัวซะอีก เอาไว้พรุ่งนี้ฉันจะไปหางานเพิ่มนะ แต่ว่า วันนี้เราต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนอะ
ขอตังค์หน่อยจ้าทำบุญทำทานหน่อยค่ะ เอาแม่หนู ช่วยทำบุญทำทาน หน่อยนะจ๊ะ
นี่ค่ะ
เออแม่หนูจ๊ะพอดี <coughs> ป้าไม่ค่อยสบายจ้ะ <coughs> ต้องใช้ตังค์ไปหาหมอตังค์ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ไม่พอจ้ะขอเพิ่มอีกสักร้อยได้ไหม นะนะจ๊ะ
นี่ค่ะ
ขอบขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้า
หายไวๆนะคะ
ขอบคุณจ้า ขอตังค์หน่อยค่ะทำบุญทำทานหน่อยค่ะ ขอตังค์หน่อยจ้า ขอตังค์หน่อยจ้าทำบุญทำทานหน่อยจ้า อามวันนี้ฉันหาได้สามร้อยกว่าบาทอะเอาเอาเอาไปใช้ก่อนนะเอาเอาไปใช้ก่อน
เฮ้ย วันนี้แกหาให้ฉันได้ไม่ครบแกโดนดีแน่
เฮ้ยไอ้อามจะทำอะไรอ่ะมันเกินไปมาก
ยุ่งไม่เข้าเรื่องมึงอะ
มากเกินไปนะไอ้อาม
เฮ้ยอย่าทำเขา ยังไงเขาก็เป็นผัวข้านะเว้ย
ป้าแจงอีกแล้วนะไปให้ท้ายมาตลอดอ่ะผัวทิ้งตัวแบบนี้คบทำไมวะเลิกแม่ไปเถอะ
เองก็เป็นแค่หลานอะไม่ต้องมาสั่งสอนข้าหรอกข้ารู้ของข้าดีเองจะไปไหนก็ไปเลยไป เป็นอะไรไหมเจ็บตรงไหนบอกว่าฉันฉันขอร้องนะอย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะหามาให้ครบเลยวันวันเดียวนะฉันขอร้องนะ
ไม่น่าปล่อยป้าแจงไว้กับไอ้อาร์มมาเลยว่ะ
ฉันขอร้องนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันหาให้ครบเลยนะนะ
เฮ้ยหยุดนะ จะทำอะไรป้าเขาอะ
แกเป็นใครอะยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาทำไมเนี่ยฮะ
จะไม่ยุ่งได้ยังไงสิ่งที่แกทำอะมันกำลังทำลายร่างกายคนอื่นเขานะแล้วป้าเขาน่าสงสารขนาดเนี้ยแกทำป้าเขาทำไม
ยุ่งเรื่องของชาวบ้านดีนักเหรองั้นก็หารกันไปเลยเฮ้ย
คุณเป็นไรไหมครับป้าแจงเป็นไรไหม
ฉันไม่เป็นไรค่ะ นี่ นายที่ขโมยไก่ฉันนี่
ผมต้องขอโทษคุณผู้หญิงจริงนะครับที่ขโมยกระดูกไก่ไปอ่ะแต่ว่าที่ผมทำไปก็เพราะ ต้องช่วยป้าแจงครับผมรู้นะครับว่าที่ผมทำมันไม่ดีแต่ผมก็ต้องช่วยป้าผู้มีพระคุณนะครับ
แล้ว เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว
คือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ป้าเป็นคนรับผมมาอุปการะตั้งแต่เด็ก แต่หลังจากสามีเก่าของป้าตายแกก็มาคบกับไอ้อาร์มเนี่ย มันเป็นนักเลง ชอบบังคับขู่เข็ญทำร้ายร่างกายป้าแกบ่อยๆ แล้วยังบังคับอีกว่าต้องหาเงินมาให้วันละห้าร้อยบาทหาไม่ได้ก็มาทุบตีกัน ผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมป้าไม่เลิกลาคนแบบนี้ไปสักทีหนึ่ง
เรา ป้าจะไปทนอยู่กับคนแบบนี้ทำไมคะ
ป้าไม่มีที่ไปหรอกทุกๆวันเนี้ยก็พักบ้านในอามันอ่ะก็เลยต้องหาเงินให้มันด้วย
งั้นเอาแบบนี้ไหมคะป้าเดี๋ยวถ้าป้าไม่มีงานทำอ่ะป้าไปทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงงานของหนูที่บ้านก็ได้ค่ะส่วนหลานป้าคนนี้ เดี๋ยวให้ไปทำงานในโรงงานค่ะ
จริงเหรอจ๊ะ
จริงเหรอครับ ผมจะได้มีงานทำจริงๆเหรอครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบขอบคุณนะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ฉันว่าเราไปกันก่อนดีกว่า
ครับ
ถ้ามันหล่นมันกินไม่ได้
ก็ถึงบอกว่าให้กินให้ไปเยอะที่สุดไง
เขามาอีกคำไป โอ๊ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง กูบอกว่าอย่าเดินเลยกู
ไม่เป็นไรหนูขยับแล้ว
ช่วยด้วยครับ
ทำบ้าอะไรของนายนะจะต้องโตแล้วทั้งหมด
อะไรของมึง
บางทีอ่ะหมามันก็ยังไม่กินเลยด้วยซ้ำ
ขอโทษ
เห็นไหม
ผมขอโทษหมาก็ยังไม่กินแม่ง
เห็นไหม
แค่อยู่เลย
กูได้แล้วเนี่ย
คัดนะขอโทษขอโทษ
เออแม่แม่หนูจ๊ะ ป้าขอเพิ่มอีกสักร้อยได้ไหมอ่ะพอดีป้าไม่ค่อยสบายอะจ้ะป้าต้องไปหาหมอ ฉันขอร้องอะนะเดี๋ยวฉันจะรีบหามาให้ครบเลยไม่ นะ
ไม่นะอะไรวะ จะไปทนอยู่กับมันทำไมไอ้ผัวเฮงซวยแบบเนี้ย
เองก็เป็นขลานข้าเองจะมาสั่งสอนข้าทำไม
เอาอีกสัก
ขำน้ำลายพี่เขาไม่เกี่ยว
อุ้ย ขอโทษ ผมต้องล้มอีกกี่รอบเนี่ย ไม่ไม่แล้วมือมันมือมันไม่ใกล้เลยอะ มึงจะเล่นอะไรก็ได้ให้มันคล้ายๆคล้ายคลึงก็พอมึงไม่ต้องเหมือนเป๊ะ
งั้นหารเท่าเลย
ผมต้องขอโทษคุณผู้หญิงจริงนะครับที่ ไปแย่งกระดูกไก่คุณผู้หญิงในวันนั้น
แต่นี่เป็นเรื่องอะไรกันแน่
ขอแก้
วันนั้นวันนี้
ใช่ เพราะว่าวัน
ได้แล้วเหรอ เจ็บเลย